ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดภูดานไห ภูดานไห ตำบลหยังเหรอ ตำบลกุดว่าเนาะ อันนี้บ้านหยังอันนี้
บ้าน
บ้านเขาเลย
บ้านกุดว่านี่นะเจ้าค่ะ
อ๋อบ้านกุดว่า อันมองอันนั้นได้มอง ไอ้ ที่เป็นถ้ำน่ะ
อยู่ทางเทิง
ที่ว่าถ้ำอยู่ที่เทิง
ทางเทิงเจ้าค่ะ
ขึ้นไปได้มันบ่
นี่ขึ้นมานี่
อ๋อ
ขึ้นไปได้
สาธุสาธุ
นี่น้ำค่ะ ตาควันนะ
เอาถือไว้เลย หลวงตาหับไว้เลยผมฉันน้องยาหัน ฉันกาแฟเรียบร้อยแล้ว เอาสาธุสาธุ บ่เคยมาจากเทือ
เจ้าค่ะ มาแต่วัดเรือเจ้าค่ะหลวงตา
บ้านคำบง
บ้านคำบง
แม่นละ
เอ้าก็อยู่เคอเฮานี่แล้วเนาะ
ชื่อว่า
นี่ทางไปว่าทางไปอันโรงน้ำตาล
ไปห้วยเพิง ลงแปง
ลงแปง วัดที่เหลือเจ้าค่ะ ชื่อไม่ได้
วัดป่าวิเวก
อ๋ออยู่ทางนี้แมนบ่เจ้าค่ะ
แมน
โอ้ โอ้เคยได้ยินแต่ซื้อ คนลุก อันตู้ซิลูหาเพิ่นหลายถ้าได้ ย่าวันนั้นนะแต่ที่ข้าน้อยก็เคยไปหานมเปรี้ยวเลาะนั้นแหละเจ้าค่ะ นมเปรี้ยวบารมีเพิ่นหลายเพิ่นบารมีครูบาอาจารย์หลายหลายเยสเพิ่นเหลือสนี่ก็บึมบึมเพิ่น <coughs> เจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้มุ่นหยางเบิ่งก็ได้เจ้าค่ะตามสบายเลยเจ้าค่ะ นั่งพัก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ขอบคุณหลายเด้อ
เพิ่นมีพระอยู่บ่
มีอยู่เจ้าค่ะ
มีอยู่เด้เจ้าค่ะ
มีรูปเดียว
เดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นกำลังพิจารณาหารเจ้าค่ะ เพิ่นพิจารณาคาบเดียวมื้อเดียว ย่างอันเลาะเบิ่งโหลดเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลมเย็นดีเนาะ
ลมเย็นดีพอดี น้ำมันนี่เฮ็ดเป็นเรียกมองไทยโลก
ของอันนั้นเนาะ ของใหม่ของใหม่
แต่ว่ามันเป็นป่าธรรมชาตินะ คือตอนนี้มองทางลงไปเรื่องนี้แล้วพวกแมวมาก ตอนนี้ สถานที่ปฏิบัติห้ามส่งเสียงดังไหม บ่ให้เว้าแฮงตัวนี้
ใส่ไปทางใด ไปทางใด
นี่ครับ ขึ้นมาห้องก็จะเสียมันจังบ่แดด จำพระเจ้าผู้ประเทศอันศาลาใหม่กัน แต่มาจากเรื่องทุกคน เขามาเฮ็ดหยังเนี่ย ผู้น้อย
ทำกับบ่แบกมือได้ตื่น
อ๋อ
โอ้ เก่ง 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 เก่ง
แต่เพื่อที่พระจิตปนน้ำตกเป็น ครับอยู่
ขอย่างผ่านเลยเด้อ
จ้า
ไปไหนเนาะ
กำลังจะเข้าถ้ำภูดานไหครับ บรรยากาศภายในสวยงามมาก
ผู้ออกแบบเนาะ ผู้ออกแบบ แบบผู้เฮ็ด
อันนี้เป็นถ้ำจำลองเนาะ ไอ้ถ้ำจำลอง
ครับ เฮ็ดหินงอกหินย้อยเฮ็ดคือนี่
อ๋อ มันมีรอบนอกพร้อมเนาะ
ครับ ครับ รอบนอกแล้วก็มีทางใน แสดงว่าเพิ่นผู้เพิ่นได้คิดขึ้นมาว่าหม่องหั้นหม่องนี้เป็นหม่องที่ตั้งพระพุทธรูปเลยเนาะ นั่นมันนี่เฮ็ดปลอมมันหยังนั่นมันนี่ นี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเนาะ เฮ็ดหม่องคนบ่
เฮ็ดแบบถ้ำหั่นละ เฮ็ดแบบจินตนาการเป็นถ้ำเป็น
อันนี้ว่าท่านเอาพระ
เป็นโพรงเป็น
พระมาตั้งอยู่
พระพุทธรูปมาตั้งไว้
จังว่าเห็นแล้ว เห็นแล้วไฟเนี่ย ว่าแต่มาแต่ยามมื้อแลงบ่ ยามมื้อแลงสักสิได้อันนั้น ที่มีอันหน้าต่างไอ้หินนั่นนะ ที่ข้างหน้าอัน ก็เป็นต้นตลาด โอ้ ฮ้อนเด้อ เป็นตะปูเลย
โอ้ ฮ้อนขนาดเลย
นั่งไวๆ เดี๋ยวบ่เข้า
<laughs> อ้าว มันสูงอยู่ตัวนี่ไหม
บ่ โอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้ พุ่น ที่มีน้อย แต่ว่าทางใต้นี่เป็นหม่องโยมอยู่บ่ มีการขังกันอยู่
พวกให้สร้างนอนละมั้ง
บ่ พุ่นน่ะ ลุกไปมันก็พูคักๆ ไปเนาะ พุ่นน่ะ ผมมาว่าช่วงใกล้สิค่ำมันก็เลยตะเวนตกต้องปึ่งถ่ายรูปได้ดี
อืม
มันนั่งถ่ายรูปนี่
สุดยอดเลยว่ะ สุดยอดความฮ้อน ฆ่าเชื้อโรคไอ้โควิด
ตอนผมมางวดก่อนบ่ทันมีอันพระมาตั้งตัวนี้
ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ยกมือ ยกมือ ยกมือ